สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาแม่เลื่อนสิพามาทำสะอาดต่อพี่น้องทำสะอาดเห็ดต่อเมื่อคืนนี่เฮ็ดบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะผลงานพี่น้องค่ะ ผลงานบ่ ได้แม่เห็ดนำได้ลูกเห็ดพร้อมพี่น้องค่ะ บ่ ดอกงาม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 พี่น้อง ไปเก็บมาไว้ถ้ากินยามเวลามันมีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ไข่ดอกคุณลุงเพิ่นทำสะอาดแน่แล้ว คุณลุงเพิ่นทำสะอาดแน่แล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยอัน สิเฮ็ดง่ายกว่าอันอันทั้งใต้น้อยๆนี่ที่แม่เลื่อนเก็บเอานี่โอ้ย อันบ่แม่นหยังเด้มันเทิงฝนตกพี่น้องเนาะ ฝนตกก็เทิงฟ้าวซั่นแล้วล่ะ มันก็สิค่ำป่าไม้ป่าอัน นี่มันก็มืดเนาะพี่น้อง ฝนตกฝนลงมันมืด กระเทิงต้นไม้ย้านต้นไม้ล้ม คันมันลมแรง ก็ไคอยู่มื้อวานบ่ลมแรงพี่น้องค่ะ โอเคอยู่ ตกมันก็ตกมาบึ้ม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 อันขี้ฟ้าก้อนเดียวก็ตกได้พี่น้องค่ะ ขี้ฟ้าก้อนเดียวก็ตกคันอันฝนอยู่ ประเทศนี่ นะพี่น้องงาม งามคักงามคัก เดี๋ยวทำความสะอาดไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ ผัดใส่เนยแซ่บแซ่บเด้พี่น้องค่ะ หมู่เพิ่นได้ดอกใหญ่ๆเต็มตะ อันเต็มกระตาเต็มตะกร้าก็เป็นตามันนำเขาเจ้าเด้เนาะพี่น้องเนาะ มีเก็บเห็ดเพิ่นก็สิมีอันนี้นำพี่น้อง มีด้ามพร้อม เมื่อคืนเฮ็ดบ่แล้วเมื่อยอยากนอน ผู้เฒ่าไปย่างป่า ตกต่ำตกสูง นะเบิ่งแหน่ดอกจั่งสิขาเพิ่นอ้วนๆพี่น้องพุ่นน่ะ ขาอ้วนๆอ้วนๆ คุณลุงนี่เพิ่นพ้อเห็ดอยู่บ่อนหนึ่งสิเพิ่นสิเก็บจนว่างอมงอมอยู่หั้นล่ะพี่น้อง เก็บทำความสะอาดพร้อมเด้เพิ่น เพิ่นบ่เคยเข้าป่าเห็ดจักเที่ยเดะแต่กี้เพิ่นว่า แต่พัดอั่นแม่เลื่อนมาอยู่นำนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> มักเข้าป่ามักเก็บเห็ดมักเฮ็ดสวน เออ ให้เลาพาไปอั่นหาเช่าสวนเช่าที่ให้เฮ็ดสวน เพราะว่าแต่กี้เลาก็เฮ็ดเลาก็เฮ็ดแต่งานบริษัทเนาะ ฝรั่งเขาเจ้าเฮ็ดงานคือเฮ็ดงานพี่น้องเขาเจ้ามีแต่ซื้อกินดอก คันเข้าป่าเขาเจ้าก็ย่างนำทางล่ะ เขาเจ้าบ่ได้เข้าป่าคือไทเราดอก เข้ากับป่าเป็นแปลนเลาะหนทางล่ะเขาเจ้าก็เลย นี่เป็นตาอ่อนซอน ตอนซอนขาเพิ่นพี่น้องคันแม่นเพิ่นดอกใหญ่สิเป็นจั่งใดพี่น้องว่า เอ้าพี่น้องมาทำความสะอาดเห็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่เอามาผลงานมาโชว์ เอาผลงานมาให้พี่น้องเบิ่งว่าเฒ่าสองเฒ่า บางเราเห็นกัน แม่เลื่อนไปเข้าป่าว่าได้หยังแหน่ ได้อิหยังมา นี่ก็สิคัดเลือกไว้เนาะ อันดอกใดมันเปียกน้ำมันอันนี้แห้งก็สิเอาไว้เฮ็ดกินเฮ็ดกินก่อน อันดอกใดมันบ่ทันได้อัน นี่ก็สิเอาไว้ใส่ถุงไว้ สะก่อนใส่ตู้เย็นไว้สะก่อนถ้ากินทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดกินทีหลัง นี่ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับแม่เลื่อนก็ขออันจบไว้เพียงแค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะนี่เอามาโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะเห็ดงามงามงามๆพี่น้อง อันนี้เบิ่งแน่อันเป็นอันอันเป็นแข้งเป็นแข้งกับเป็นขากับเป็นขาพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะเบิ่งแน่ ขาเพิ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู พุ่นมาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ติดตามชมกันต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตามจ้า